ปาเพชรขอกาบสบายดีป้ามาพี่นอ้อยมัดสูบสุดคนเดอ้อสบายดียามเสาด้วพี่น้องประมาณเก้ามงเนาะปาเพชรก็มาได้เสาล่องแรมพี่น้องเลยเสาล่องแรมมันล่องแรมสุภาพพรเนาะเหมือนเดิมเนาะพี่น,อนอ้อยอ้าวทักทายอันนัหน่อย FC เป็นไงเออเป็นไะงมีอายกองพี่น้องมีอายกองตามเคยเนาะอันเนาะอันนั้น มื่อนี้อากาศเกิดสีขุ่มๆเล็กน่อยหนึ่งพี่น้องว่ามันยังเศ้าอยู่เนาะมื่อนี้แล้วมันก็อยู่ไก่วัดอันองค์ตือด้วยพี่น้อยด้วยวัดที่วัดองค์ตือคนว่าแล้วก็ว่าเพชรสิพาพี่น้องมื่อนี้ไปขี่จัมโบ้พี่น้องสิไปหากินอันปั่นเขาเศ้าเขาเวียดนามเนาะอาหารเวียดนามเแต่ว่าคุ้นเขาล้ายเนาะเบิ่งว่าเพชรก็ไปล้ายเถื่อนเลยแหละหาหารเกษตรอยู่สิไปพาพี่น้องไปเบิ่งเ้อะบรรยากาศจะเป็นยังไง อ่ะโอเคตามไปเบิ่งเด้อเด้อพี่น้องเด้อยเอกามาเพิ่นกำลังยางลงมานี่เด้อพี่น้องเห็นบ่นี่จากโรงแรมเนาะพี่น้องเนาะโรงแรมสุภาพอร์ด้อยกำลังยางลงมาสิไปอันน่ะยางเขายางน้อยนึงน่ะพี่น้องว่ายางกินอากาศตอนเช้ารน้อยนึงเนาะเดี๋ยวจะไปหาจำบ้แล้วก็ไปหาอาหารเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะอันนี้วัดองค์ตื้อเด้อพี่น้องเด้อวัดองค์ตื้อ เอาผมขึ้นมาเขียนวัดมีไส้มาพุ่ยวัดรองตื้อเอออ,อันนี้ก็อยู่แคมของเพือพี่น้องเด้อระวังรถมาย่างอยู่นี่ต้องระวังรถเพือพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิตามแอลนะถ้าตรงระวังถูกปาดกาดวเพือพี่น้องเด้อเพราะว่ารถนี่เขาขับเขา,ข,า,ข,าขี่นี่เป็นแบบว่ามันโบอัน,ะอนหนักปันใด ต้องรับัตรระวับบงพกักอีกด้อเป็สภาของอยางของเมืองน,นั่นง้นกาี่อันบจำบนัพี่น้องนั่นดูว่ารถตุ้มปีนตลาดเสาหน้าพี่น้องนะตลาดเสาอะไรัจไปหาเดียดนามเด้อ ก็แสดงว่าบาพีดก็ได้มาหอดอาหารเวียดนามแล้วพี่น้องเนาะคือว่ามีคนกินหลายนะรถจัมโบ,บ้มันกระเจอะจีนอ๋อพูดพี่น้องพอเปีกยกระยางเขงมามาตรงนี้เนาะนี่เนาะนี่ก็ซื้ออาหารอาหารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อซื้ออาหารอาหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เ,เ,เ,นเนพิ่งพอไปียกสีทายเพิ่งเด้อมี่ปาวบูแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็อันเนอ บรรยากาศอยู่ในก็มีคนกินร้ายอยู่นะพี่หน่องเนาะเแล้ว่าเป็นสุดท้ายพี่หใยพี่หน่องบังอยู่ต้างใน้อเป็นจังไงนี่ขนมห้างเปิดพี่หน่องเห็ขนมต่างต่างอ có làm bát đây oh. oh. Điện, này mà bị này mình bán chả cả cho phải đó hằng uh. bố บนสาียหมูกอบนี่เนี่นสร้างกระเปียกหมูกรอบถึวนึงหมูกรอบตัวหน้าหมอเอาเอาวเดียวเด้หัวเดียว หลังจากเพิ่นอ่นนะอ้าวคือบ่มีอ่นนะนักทีสวามื้อนี้พัฒนาออกมาเออหลังจากเพิ่นอ่นนันและ่นก็มีแบบว่าอาหารอาหารว่างอยู่ในนี่เป็นของหวานเนาะหลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่แหละบรรยากาศมันก็เป็นอย่างสีเด้อพี่น้องเด้อะทั้งในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายหลายอย่างอยู่เราคนก็มากากินหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะบารเพชรมาเท่าใดก็เต็มเท่านั้นเท่าเนี้

แสบอดเดอร์แอดซีเ้อ,เอเร,ร,รอมากินน้ำกันเด้อต้อเป็นตัวว่าแสบคือกันนาะพี่น่อ,อ,นนองนกอยยืนเนาะเรื่งร่วปุ๊บเนาขึ้นอทสไลายมาไลายเตือนระเท่ายคลิปาอาหารเนี่ยปี่น่องเบิ่ง พี่น้องหลังจากกินอาหารแล้วก็อ,อร่อยดีเถอะแสบดีอยู่พี่หน่อยหลังจากกินแหลกกับบ้าเพชรสีย่างพี่น้อยบอกว่าเจ้า,จาสีย่างไปใส่เด้อยจำโบ้เขากันนี้แหละคนละย่างไปปากท้างคนละพี่น้องว่าสีอันนั้นบอสีมีจำโบ้บอเนาะเพราะสมบ้าเพชรกันยางไปเรื่อยๆนี่แหละตามตามข้างพี่น้องเยอ่ะก็คลิปนี่ก็ กินเขาหานอาหารเวียดนามกับนะพี่เฝออุนะพี่น้องเนานะกับเป็นนันว่าจบเพียงแค่นี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามช่องของบ้าเพชรอะไรพี่น้องเด้เอระยะน,นี้เวียงจันทร์เานี่็ก้อนห่อน,อนพี่น้อนงเพยาะต่ำก็สามสิบสามสิบกราบสามสิบองศาเนะาะเพราะว่าฝนตกอยู่บางมือก็ตกระยะน,นี้ก็บห่วยๆ่เนี่ยอะไรฝนเนาะตอนบา้าเพชรมาสองทิศเนาะโอ้ตกตลอดเลยพี่น้อนงเลย อ่าโอเคเจอกันใหม่ในโอกาสหนะ้าเด้อพี่น้องเด้อในคลิปหนะ้าเด้ออ่าอย่าลืมติดตามช่องของบ่าวเพชรนะพี่น้องอ่าแค่นี้แหละบายอาหารเวียดนามที่วบาวเพ็ดกินมาแล้วเนี่ยเมื่อกินย่างย่างเขาสรอยนี่เนาะพี่น้องเนาะมันก็บตอนน้าอันวัดเก่ายอดเด้อพี่น้องเด้อวัดเก่ายอดแล้วก็ตรงกันข้ามก็วัดเก่ายอดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่าวเพชรกับเมียสิย่างไปทั้งผีพี่น้องเลยได้ยินว่าไปแคมป์ของประมาณสิ บาเพ็ดสิยางเบิ่งว่ามันสิไกลสำหรายเตอพี่น้องเด้อร์ยางไปแค้มของมันสิไกลสำหรายเตอเห็นบ่พี่น้องน้าบกแล้วเนาะบกหลายแล้วตอนบาเพ็ดมาสองติดก่อนนี่ไม่ไม่เนี่ยทักถ่วงเต็มเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเดี่ยเบิ่งเลยที่เห็นหอดดอนหอดขน,น,นั้นเนาะคุณจ็เป็นเพื่อนไปไป,ไปสางอยู่เลยคุณ วานนี้เขากิดพญายางเก็บอันนั้นนะขิดินพี่น้องเลยกองเต็มจะสะสมเต็มเลยขี้ดินเห็นปะน่ะดิเอารถขนไปแล้วเขียนเป็นตลาดนะพี่น้องด้วยเดี๋ยวนี้เขาคือว่าแต่น้ำถั่วเก็เกิดยุติเนาะเขาเกิดมาขายต่อพอเบิ่งตอนนั้นน่ะบรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องน้ำก,กระบอกไหลเดี๋ยวได้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มาแต่ว่าไม่ไม่เฮือดอยู่บนพี่น้องเฮือด เพื่อนกระปุกอยู่ที่ข้างหน้าบอกเขาเอิ่นที่ขงหน้าบอกด้วยเฮือดบอกลายเนาะพี่น้องเนาะฟังนั่นกับแม,ม่นฟังไทยเนาะพี่น,น,น้องเนาะคุณเริ่มต้นนี้ไปแนมะ่นฟังไทยมดเนาะพี่น้องเนะเนี่ยเริ่มต้นนี้ไปเนาะฟังไทยมดแล้วก็คุณเพิ่นก็นมาเตรียมเก็บอะไรขวดขี้ดินเห็นบ่พี่น้องเพราะว่าหนามมันมากมันมีขี้ดินเนาะพี่น้องเนาะมาเกาะเต็มมาหนีเลย ว่าเพ่กับเมียกัหลังจากกินอาหารเวียดนามแล้วกับยางผ้ากันออกกําลังกายอย่างพี่น้องเนาะออกําลังกายเพื่อย่อยอาหารเดิพี่น้องเพื่อลดแคลอรีเอ่เนาะโอเคอันอน,อน,อนั่นนเห็นว่าพี่น้องเพื่อนที่ว่าเขาขายนั่นน่ะขายของขายสิ่งเนาะแต่เห็นว่าพี่น้องขี้ดินเป็นเกือบเป็นเกือบเป็นบ่อนีอ่น ป็นลืบเป็นลืบนงสร้างก็สีอะไรทำความสะอาดมืดนะพี่น้องแล้วสร้าสิคนดินออกนี้มดเนาะสูงป็นอะไรมนก็ยังนถ่วมั่งน้ำถั่วมมดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ะถ่วมืดเลยนี่แปลว่าแผงขายของของเขาเฮื่อนหน่อยขายของนี่ครั เป็นตะไรลังเป็นหล่อยก็ลังผมประจักษ์พบาประโยชนี้มัดนาะบางคนก็กเกล้าขึ้นตะลิงเนาะส่วนร้ายก,ก็เอาขึ้นฟังนี่แต่พี่น้องคุณของเสียหายเมื่อขี่นเต็มเมื่อช่นปะพี่น้องเบิ่งเห็นปะคุณหลังจากน้ำโบกเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่น้ำโบกมันเป็นจังสีเด้อ ไปกระสียางไปผุนแหละจ้างจัมโบ้ไปเมื่อกี้นี่จากโรงแรมที่ว่าเพชรอยู่ไปหาบนกินอาหารเวียดนามมันแสนสีน่นาะพี่น้องเนาะแสนสีแต่วันโบกไก่เนาะที่ไหนว่าเพชรบมฮูเนาะพี่น้องเนาะหลังจากกินเรียบร้อยแล้วว่าเพชรกับเมียตั้งใจมาย่างแคมของเนาะกับโบกไก่เด้อพี่น้องกับโบไก่เด้อจากวันกินอาหารมาหาหนีเด้บอบบไก่มาหาโรงแรมนี่บบไก่เด้อ เลนาขั้นบาเพ็ญหยาบาเพ็ญกรสินยางไปกินเนาะต่างออกกำลังกายไปเลยพี่น้องเลยเห็นบป่าหนิพี่น้องโอ้ยเสียหายหลายเห็นเนนโ่โอ้ยซส,มสอมเซลคีดินออกไปนี่บ่แม,ม่นง่ายๆ่ายนี่พี่น้องเอ,อ้ยเห็น,น,นบ่นะบรรยากาศตอนเสาเอตอนเที่ยงนึกพี่น้อง อากาขั้นสีว่าบรร่ห่อนกับห่อนอยู่ได้นี่บาเพ็ดยางมากกับเผือออกแล้วนี่ใกล้ี่เต็มเสือแล้วนี่เรกขับมาตลอดเนะพี่น้องเนาะ อาหารค่า,างคองพี่น้องค่างคองเพิ่นกระเปิดเยอะมากขึ้นเดี่ยว่าเพลิดเพลิาตลอแล้วนี่เพิ่กน,น,พนกระเปิดว่าเพิ่นอยู่ที่สูงเนาะพี่น้องเนาะยังเงียว่าเพิ่งใหญ่ขึ้นคั่วขึ้นมาเทิงผีเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นคั่วยุลุ่มเดี๋ยวเราเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเทิงผีเลยพี่น้องเนอะเห็นไหมเมือาานว่าเพชรเพลินี่แหละเครื่อ,องคองก็เอาม,มาไว้ยุทเทิงพี่ออเด้นะพอพี่น้องเด <Menschen. S 2> นะ้อ ตามแคเพอเขาไม่มีบอลใบแล้วก็เอามาใส่แคบงนี้ระเบียงสวนเจาระเบียงสวนเจา้นจานี่เครืออ่อ,องคล้อ,องเครื่องยังเขามาถิ่มเสน่หพี่หน้อง คือบอกเผ็ดฝ่าเฮื่อนคั่วก็ใหญ่ขึ้นมาเทิงนี้พี่น้องเมื่อก่อนเขาอยู่ลุมด้วยใหญ่ขึ้นมาเทิงนี้หลังจากน้ำลง่ด้วยพี่น้องเด้อยน้ำก็ลงล่มลายแล้ว เห็นว่าพี่น้องเขากำลังเก็บกวดผุนเบิง้งขีดินผุนอ,อ่ะฮัลโหุนคุนพี่น้องทัง้งสีน้ำใสทั้งล่างไปน้ำนาะพี่น้องเนะอะตายตายจะเซลขีดินไปใส่ ก็มีจ้กแบบว่ารถรถหลุน่นะพี่น้องรถตักเตอหลุดหนู่มไปหนู่มชิดินไปมันก็ต้องมีรถคนนะบอกคนเขาจะเอาไปใส่น้องข้างทะไล่ลงมาเมื่อทีน้อง เปิดกิจว่าคขันโมมีรถคุ้นขั้นโมมีรถค้นดินนี่เขาก็คือสีส่วนส่วนขามกำแพงก่อนะพี่น้องยกขามกำแพงถิ่มเลยเ,เลี้ยวเห็นปะน้ำล่มน้ำล่มแคมของเวยพี่น้องดนะ้วย น้ำโลงเด้อน้ำบุกวันที่หนึ่งด้อพี่นอ้องวันที่สองเนาะวันที่สองเดือนสิบสองพันสองสี่ด้วยพูดบบเปิดสินาย,งยางรอหลินไปพูดเห็นบหมพี่นอ้องเมื่อคืนนีนฝนตกน้อยหนึ่งเนาะพี่นอนะ้องเนาะน้ำก็ยังเปียกอยู่ บางเพชรไทยวิววิวใหม่พี่น้องเบงิรงเดอร์คุฟังหนะ่อกันาฟังไทยด้วยพี่น้องเด้อโอ้รถเนั่คือสิลมเว้ยฮะเฮะ้ยรถคันเนั่คือสิลมขึ้นบ่อไดลนะ จะว่าบ่น้ท่วมเลอยอ่แลอืมน้ำท่วมเลยขึ้นบ่อไ,ได้เได้หรืกเห็นบ่ขี้ดินจนขี้ดินขนาดน,น่ะพี่น้องจนขี้ดินขึ้นลัางคาเห็นบ่รถขันนี้นี่เอติดลมเนี่ยเอาเสือกมาดึงได้หน่สงสัยเอาเสือกมาดึงยังบ่ขืนได้หนิเ้ยลำปากนะพี่น้องเนาะ lâm bảo phục mẹ cà sao khai rồi đi nào โอ้ผมเป็นขั้นหนึ่งด้อย่างสองขั้นพนสองขั้น้อพี่น้องเดนะรถเห็นบ่รถตัวนังก็ลมโอ้โลมเครื่องหนึ่งเลยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องใช่ล่ะนี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ลมเครื่องหนึ่งเลยคือสิขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะทิมไม่ตานมนี่แหละนอกจากมีรถตักเตอร์หรือว่าเข้ามาดึงขึ้นหให้จังไดเนาะพี่น้องนะเนาะเฮ้ยเมื่อก่อนนี่ พี่เบิ่งในตีพี่น้องถ่วขึ้นมอเทิงพี่ท่วขึ้นมอเทิงนี่นาะเป็นไรแมทพุ่นนะเบิ่งในตีมันไดนี่ตัวม,มดแล้วก็พุงมันลงพุณเออเออคันนี้คันนี้เมีวะเออเออนม่นักคออันนี้พี่น้องอื ุนโอ้ยฝั่งไทยขี้เหือกขามกระไรตัวนี่ฮะเฮ้ยขี้เหือกขามกระไรตัวนี่นะนะเศราาประมงนะนะคนเอาขี้ดินขี้หินแห่ไปไปเทใส่เพื่อปล่อยมันลมนั่นนี่กแกแลมขายกแกแลมกลิ้งๆใส่เจ้าอยู่เปื่อย บาเพียสินยางไปพูนพี่เนาะสุดพุด่นจาไปคิดว่าประมาณโอ้โหไกลเลยดิยังมาจากหลักแล้ววะเปิดประตูไ้อีกอื ไอเบิร์กเนี่นนนยพี่น้องเบิร์กเรวิวเบิร์กวิวไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศตอนเทียงเด้อว,วาเบิร์กน้ำลงเลยพี่น้องน้ำมันมลงเลยฮนะึฮัสียางไปอีกบ่หรอือว่าสิก,กรัฟก่อนเนาะกรัฟก่อนซะเพื่ออยากเต็มเสือเลยพี่น้องก็อยากไม่เมื่อยเลย อ๋าโอเคพี่น้องคลิปที่ว่า,ารีวิวใหม่พี่น้องเบิรงนี่ตอนน้ำท่วมนี่ก็ตอนน้ำลดลงนะน้ำน้ำท่วมลดลงนะก็อยู่ที่เพียงแผ่นี่ก็น้อ,อนนลลงพี่น้องเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหนา้าและพี่น้องเด้อแชร์ด้วย,วย,ดวยกดติดตามชอบของบารเพชรแนะ่อ้ามีอยังกระเขียนคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้ออ่าบาย